ดาราสาวขอเคลียร์ วงในเม้าท์สามีคลั่งรักแต่ขาเตียงฝ่ายหญิงไม่แข็งแรง มีแฟนคลับทั้งชายและหญิงหลงรักเธอเป็นอย่างมากสำหรับดาราสาวสวยอารมณ์ดี ปุยฝ้ายภัทณชา หรือปุยฝ้าย AF โดยเราจะเห็นผลงานมากมายของเธอ ทั้งสวยและหลากหลายด้านมากความสามารถที่ไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะว่าทำไมมีแฟนคลับหลงรักเธอมากขนาดนี้ ล่าสุดเธอมาเปิดใจให้สัมภาษณ์เรื่องราวชีวิตของเธอที่บางช่วงบางตอนถามถึง คนในบอกว่าสามีคลั่งรักฝ้ายหนักมากแต่ข่าวออกมาว่าขาเตียงฝ้ายไม่แข็งแรง ปุยฝ้ายบอกว่าขาเตียงในที่นี่น่าจะเป็นเรื่องของการมีลูกตอนนั้นเขาถามว่าเราอยากมีลูกไหม เราก็บอกว่าเราไม่เคยคิดเลยว่าเราอยากมีลูกเราปฏิบัติธรรม เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเอาอะไรมาผูกความรู้สึกให้เราต้องห่วงอีกแล้ว เราไม่อยากมีลูก เขาก็เลยมีความผิดหวังแต่ว่าในความผิดหวังนั้นเขาก็มีความเข้าใจเราจนในที่สุดเราก็มานั่งถามตัวเองว่า เอาถ้าเราปฏิบัติธรรมมาเป็นสิบสิบปีแล้วเราไม่สามารถจัดการความรู้สึกเราได้ว่าวันหนึ่งถ้ามีลูกเราจะทุกข์ เราจะห่วงไหมแสดงว่าเราสอบตกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามี ตอนนี้ตั้งใจจะเก็บไข่แล้วคุณหมอแนะนำว่าเก็บไข่ไว้ก่อนเพราะปีนี้มันจะดีกว่าปีหน้าแน่นอน ถ้าปีหน้ายังไม่มีปีถัดไปมันจะแย่อีกแต่ว่าที่สุดแล้วเขายังไม่อยากให้เราเก็บด้วยซ้ำกลัวเราเจ็บ เขาบอกถ้าพร้อมลองธรรมชาติก่อนถ้าไม่มีจริงๆค่อยว่ากัน ตอนนี้เราเข้าใจในการที่เราจะต้องมีแล้วตัวเขาเองบอกว่าถ้าตอนนี้ฝ้ายยังใช้ชีวิตมีความสุข อยากทำอะไรก็ทำไปก่อนไม่ต้องรีบเร่งเพราะที่ผ่านมาฝ้ายทำงานมาตลอดเลยยังไม่เคยได้ใช้ชีวิต ตอนนี้ถ้าฝ้ายทำอะไรแล้วมีความสุขให้ทำแล้วก็อย่าเอาความสุขของคนอื่นมาเป็นภาระของตัวเองเช่น ถ้าเขาอยากมีลูกเขาไม่ได้เป็นคนท้องนี้อย่าเอาความสุขของเขามาเป็นภาระของฝ้าย ฝ้ายพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยมีหรือถ้าวันหนึ่งฝ้ายจะบอกพี่ว่าไม่อยากมีแล้วเขาเข้าใจ